หน่วยเดียวเลย ไปง่ายไม่แก้วมันเป็นเด็กมันแล้ว เปรตไหมมึงแหละ ให้มาตูดเป็ดกูควายเดียวก็ไม่โต โอ้ยคมมึงอันนี้เบลอยืนเปรตอยู่ไม่บินเลยล่ะ โลแล้วอ่ะเป็ดที่กินก็บินไม่พ้นเลยแหละ เนี่ยแกบินก็เลยดิตอนนี้ นี่แหละนี่นี่ตายอ้อยไปเลี้ยมจุบมันนั่นนั่น นั่นตายอ้อยไปเลี้ยมจุบมัน ได้ตายได้กับกูกูแต่งตายโอ่งแล้ว ดอนแม่เอ้ยแม่แกตายหัวก้าวพลีแต่ยังดอน มึงแรงเกี่ยวแหล่เรื่องกูหัวก้าวนี่ปกติ กูเตะหัวก้าวนี่ไม่ใช่หัวก้าวปลอกแกนะกูบอยโรนะใช่อะต่อใจกูได้ ต่อใจเออใจนานแต่มาพึ่งใจ ไอ้ร้อยใจก็ว่าต่อใจละ ไอ้ใจบ่ได้พึ่งใจ บ้าเลยต้อง มึงอาจำได้ไหมว่าร้อยใจ นี่หรือปลื้อจำไม่ได้หรือกูบอกว่าต่อใจละไอ้ใจบ่ได้พึ่งใจ อ๋อ มึงควรพ้นแล้วแกเออมากรุงเทพทิ้งบ้าพ้น มาแต่รวยร้อยกันแน่พึ่งกับต่อจำเหมือนกันที่ ไอ้ร้อยแต่จำไม่ได้กันนะล่ะ ก็ตามไอ้ร้อยแต่ใจมึงว่าก้าววันว่าต่อใจละ แต่ใจบ่ได้พึ่งใจ อ่าฮะ แรงแต่แกกูไม่แรงแล้วคุณบากรัน เปรตไหมไอ้เปรตมันแต่ไม่รู้ความไร ไอ้ย่าจอม มันตามกูว่าใจว่าก้าวกูบอกว่าต่อใจอ่ะ ต่อใจมึงเออใจนั่นอย่ามาพึ่งใจ อ๋อ มาแล้วจริงเหมือนกูจ้ะ แต่เล็กญาติโยมมากันแน่นวัด ตอนนี้ใครไม่ใครมาแล้วเพราะในวัดมาเต็มทั้งวัด ไม่รู้ใครจัดจัวป่ามามาตุ้มวัด ข้าพเจ้าบูชาเป็นผู้พามาเองโอ้ เหตุผลไรลูกที่ต้องพามามาตุ้มวัด เอามาจะไว้แต่พระคุณเจ้าจะเต้นจตุปัจจัยที่เอาไว้คอยขี้เป็นต้น ไม่เต็มบาท ในวัดเรานี่มีพระอยู่ทั้งหมดห้าองค์ ต้องเลี้ยงม้าเป็นสิบตัวนี่มันไม่ไหว มันตันอาจารย์แรงตกวัดเรานี่ปลายังอยู่ห้าตัวตึกม้าเป็นสิบองค์ พอก้อยมาบนปลาไปเอาแต่ไอ้ไรวะ ปนโยกูบอกเข้ากันนู่นนี่ ทำจนจุน คนเราเราก็ความขี้คลานเป็นบ่อเกิดแห่งความอายนะ ความขี้คลานเป็นบ่อเกิดแห่งความลำบาก อยากขี้คลานลูกกะยันเปิบยันก็ไม่เตดันไปปลื้อที่โตก็เจตคิดดูดี แต่แลอันนี้ละคนโรกี้ปันมาแลนั่ง กูมาแรกไม่วันเย็นนุกูป่าเนี่ยล่ามมาค่าย ป่ามาจ้ำจิบบอก เลือกกลับไปห้าสิบเจ็ด ซอยไม่รอมเจอมาแต่เช้าเปรตไหน มากขึ้นว่าเจกูเป็น ดิบน้องบ้าเว้ยวะ กูปิงจ้องกืนเนี่ยกว่ายังดิบเลย ใกล้อยากนี่ก้องทำไมนี่ มันโจอีชิตันไม่ได้ อิชิตันเปิดออกมาเป็นเบน กูเปิดเปิดที่เป็นเบาหวานเลย เราตอนได้เป็นเบนนักตี ก็ตั้มเพ้อไปได้อยากคราน ตำหันร้อยหน่วยต่อไปมึงคิดว่าได้อุ่นพอได้ใจ ใกล้ร่มจาก อ๋อ รวยรวยขึ้นปลื้อ อ๋อคุณเราไว้เจ๊งอย่าคิดมาก บริษัทใกล้ตูใกล้เตียน แล้วว่าอ๋อไม่กี่บาทเต็มใกล้ได้ทุกวันนั่นลูกตัดนั่นแหละก็เจอไปจุดกันเป็นได้เต่าด้อยอะไรได้ แต่ดมจากมันที่ได้เต่าด้อย พอเราอยากใกล้ทำงานวัดเลยเราใกล้ในเซเว่นดู กล้องนี่พอเข้าเซเว่นแล้วใกล้ได้เป็น พอเปิดตู้ปั๊บ
เซเว่นสวัสดีค่ะรับขนมจากเพิ่มไหมคะ กรุณาเก็บไม้กลัดไว้สะสมแต้มค่ะ ไม้กลัดสิบอันแลกขนมค่อมได้สองห่อนะคะ
ว้าว ตั้มปนนั้นเลยอ้าว เซเว่นนี่นาก้าว ใจมึงจบกับเซเว่น มันจัดเป็นระบบแล้วมันแรงปลอน ขนาดมาดันตู้ไปมันยังไหวเรื่องคืออะไรกันเจียนังกิดเอื้อนอยู่จึงไม่แร่ว่าเคย ให้ดังเดินยิ้มออกลบก้นหลวงเลย ซอยเซเว่นไว้ นี่ไม่ใจแรงกว่าโนวันนี้นะ ตำรวจบ้านเราปากใต้นี่เราอบรมไม่ให้แรงแบบเซเว่นและประชาชนรักตามใจจับต่อเลย ซอย เวลาตั้งด่านเนี่ยกี่วาดส่วนมากบ้านเรากี่แบงหน่อย พอตั้งด่านตรวจปั๊บ เด็กวัยรุ่นไปตึงจอดรถป่านี้แล้วจะเก้รถได้เลยจะไม่รอด